บริษัทอมิโก้สตูดิโอจำกัดภูมิใจเสนอ Hunter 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 ให้เสียงภาษาไทย โอ้โห
เข้ามาแล้วร้อยล้านเนี่ย
อืม คราวนี้ล่ะ ต้องวางแผนการใช้จ่ายสักหน่อย
นั่นน่ะสิ
ห้ามเอาไปใช้หวังเสี่ยงโชคอีกล่ะ
รู้แล้วนะ
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
แล้วจะทำไงต่ออะ
ก็รู้อยู่แล้วยังถามอยู่อีก
เอออะไรเหรอ
เออเริ่มแรกก็ต้องไปซื้อแคตตาล็อกของ The Sun Beach
ตอน การประเมินราคาสมบัติ เทคนิคล้วงข้าง
The Sun Beach เนี่ยเป็นบริษัทประมูลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยอร์กชิน ถ้าจะซื้อแคตตาล็อกรวมกับตั๋วเข้างานประมูลก็ต้องใช้เงินทั้งหมด สิบสอง ล้านเจนี่ และการประมูลจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบ ทั้งหมด ห้า วันด้วยกัน วันไหนเขาจะประมูลอะไรกันบ้าง ถ้าไม่ดูแคตตาล็อกเราก็ไม่รู้หรอก
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะ
พวกนายนี่นะ เรื่องแค่นี้ก่อนมาน่าจะเช็คดูสักหน่อย
เชิญด้านในเลยค่ะ
คือผมจะมาซื้อแคตตาล็อกครับ
ได้เลยนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าจะจ่ายด้วยวิธีไหนคะ
ผ่านธนาคารครับ
อืม เด็กคนนี้เหรอ นี่คือแคตตาล็อกนะคะ มีรายชื่อสินค้าทั้งหมดของปีนี้ค่ะ
อืมหนาชะมัดเลย
แคตตาล็อกนี้จะมีการ์ดติดอยู่ด้วย ใช้แทนบัตรผ่านเข้างานได้เลยนะคะ การ์ดหนึ่งใบใช้ผ่านประตูได้ห้าท่าน จะผ่านเข้าออกในงานกี่รอบก็ได้ ไม่จำกัดแล้วค่ะ แต่คนที่มีสิทธิ์ร่วมประมูลเนี่ยจะมีได้เพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะคะ ไม่ทราบว่าจะให้ใส่ชื่อใครลงไปดีล่ะคะ
เออฮะ อืม กอนฟริสครับ อืม กอกอกอกรีดไอแลนด์ เจอแล้ว
อ๋อนี่เองเหรอ
กรีดไอแลนด์เหรอ แปดพันเก้าร้อย ล้านเหรอ ที่เหลือคือต้องหาเงินมาให้พอ
อืม รวมกับเพชรที่มีอยู่อะทั้งหมดก็เป็น เก้าสิบ ล้าน นี่เป็นงบก้อนสุดท้ายของพวกเราแล้วสินะ
แต่เราก็ยังมีการ์ดฮันเตอร์ของเลโอริโออยู่นะ
ไอ้หมา
หืม เออ
เป็นอะไรไปเหรอกอน
อืม อืมลุงฮะ
อืม
มีดเล่มเนี้ย
ถ้าอยากได้ก็เขียนราคาลงในกระดาษสิฮะ
ฮะ
โถ่นักท่องเที่ยวเหรอ ที่นี่เขาเรียกตลาดประมูลแบบป้ายราคา คนที่อยากจะได้จะต้องเขียนราคาเอาไว้บนป้ายยังไงล่ะ ถ้าเธออยากได้ก็เขียนราคาไว้สิถ้าไม่มีคนอื่นสนใจฉันจะขายให้เธอ
อ๋ออืมอืม
มีดเล่มนี้ เลโอริโอ นายต่อเก่งไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะน่าสนไม่เบาเหมือนกันฮะ อาจจะเป็นของดีก็ได้ ไม่ผิดแน่เลย นี่แหละของจริงละ
แล้วแล้วมันคืออะไรเหรอ
Ben's Knife เบนนี่โดรอน หมอเนี่ยเป็นฆาตกรเลือดเย็นชื่อดังเมื่อร้อยปีก่อน เป็นสินค้าที่มีนักสะสมคลั่งไคล้อยู่ไม่น้อยเลยนะ
งั้นก็คงจะสักประมาณสามร้อยเจนนี่ละมั้ง
อย่างน้อยๆก็น่าจะสักห้าล้าน
จริงเหรอเฮ้ย
นายไม่รู้หรอกเหรอ แล้วทำไมสนใจอ่ะ
เออก็มองเห็นแวบแรกน่ะจู่ๆก็รู้สึกแปลกๆนะก็เลยใช้เงียวลองมองดูและก็เห็นที่มีดเล่มนี้มีออร่าจับอยู่ลางๆด้วยอ่ะ
ฮะ ใช้เงียวเหรอ
ก็คือเน้นชนิดหนึ่งพูดง่ายๆก็คือการเพ่งดูอะไรอย่างใจจดใจจ่อ รู้แล้ว ใช้วิธีนี้ก็ได้นี่นะ
ยังไงเหรอ
ก็วิธีหาเงินไงเล่าพี่แว่นก็เคยบอกไว้ไม่ใช่เหรอไม่ว่าอาชีพใดถ้าหากมีความสามารถเป็นเลิศก็มักจะปล่อยเนนออกมาได้โดยไม่รู้ตัว ถ้าหากว่าเราหาสินค้าที่มีเนนตกค้างอยู่เหมือนกับมีดเล่มนี้ก็เป็นไปได้สูงว่ามันจะสร้างขึ้นด้วยฝีมือระดับอัจฉริยะไงล่ะ
จริงด้วยถ้าใช้วิธีนี้ถึงเราจะดูของไม่เป็นแต่ก็คงจะพอหาของดีๆที่หลงๆมาได้
แล้วก็เอาไปขายเก็งกำไรต่อในตลาดประมูลน่ะตั้งชื่อว่า
ตั้งชื่อว่า
กลยุทธ์ใช้เน้นแล้วรวยเละ
กลยุทธ์ใช้เน้นแล้วรวยเละ
ฮ่า
เออ
เอาเหอะเราไม่จำเป็นต้องจับกลุ่มนั่งรอข่าวงั้นฉันจะรับหน้าที่เช็คข่าวอยู่ที่โรงแรมก็แล้วกัน
อืม งั้นพวกเราก็รีบไปหาสินค้าชิ้นอื่นกันเถอะไป
ก็เป็นนั้นว่าลงมือตามแผนได้เลย
Go!
สักวันหนึ่งฉันเองก็ต้องทำได้เหมือนกันละนะเงี้ยวนั่นน่ะตกลงมันชื่ออะไรกันแน่นะเงี้ยวเงี้ยวหรือว่าเกี้ยว
อ๋อ เจอแล้ว
เอาละนี่ละ
อืม ดูยังไงมันก็แค่หายรูปร่างประหลาดนะ แต่ว่ามีออร่าอยู่เพียบเลยแฮะอ่ะมีคนให้ราคาไว้แล้วนี่ คิดว่าบอกว่าต้องเพิ่มอีก สองจุดห้า เท่า สองจุดห้า เท่าของห้าร้อยก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ละมั้งเออฮะเฮ้ยช่างเหอะ
อืม ได้สินค้าสามจากสี่ชิ้นที่มีออร่าตกค้างอยู่ไม่เลวนะ
แต่ว่าไหนั่นน่ะโดนคนชื่อเซไปมาแย่งประมูลไปได้นะ
ฮะหมอนั่นเหรอทำให้เราช่วยกำไรจากของชิ้นนั้นซะได้เรายิ่งหาเงินได้น้อยกว่าเป้าอะสิ เห็นทีต้องเอาไปเช็คราคาดูว่าจะขายได้เท่าไหร่อะนะ
อืม
อืมได้แต่ของดีๆมาทางนั้นเลยนะอย่างชิ้นนี้มีลายเซ็นจิตรกรชื่อดังอยู่ด้วยคงได้สักประมาณแสนห้าละมั้ง
โอ้โห
โอ้โห
ชิ้นนี้ก็สุดยอดไม่แพ้กันเลยนะสภาพยังเยี่ยมกลองกับชิ้นส่วนอื่นๆก็ไม่มีริ้วรอย คงจะได้สักสามแสนละมั้ง
โอ้โห
โอ้โห
แต่ว่าไอ้ชิ้นนี้สิอันเนี้ยมันไม่ใช่ของดีๆอะไร
แต่ก็ยังอุตส่าห์มีออร่าแผลมออกมาให้เห็น
อย่างแรกกลองกับไม้แกะสลักก็อายุต่างกันแกะสลักอย่างหยาบๆชื่อคนทำก็ไม่มี อย่างมากสุดก็ได้สักพันห้าร้อยเจนี่ละมั้ง
โธ่
โถ่เอ้ย
แต่ว่าที่พูดนะแค่ราคาตัวรูปแกะสลัก
ฮะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงราคาไม้เนี่ยนะไม้เก่าขนาดนี้ฉันรู้จักคนที่จะให้ราคาเป็นแสนด้วยนะ
จริงเหรอครับ
จริงเหรอฮะ
อืมฉันมีข้อเสนอนะ ของสองชิ้นเนี่ยถ้าขายฉันสี่แสนสองฉันจะซื้อไม้นี่ในราคาแปดหมื่นเอาไหมหืมว่าไง
ฮะ
ไม่มีร้านไหนให้ราคาสูงกว่านี้อีกแล้วหรอนะ
เออขอเราคิดดูก่อนนะฮะ
ได้สิเชิญตามสบายนะ งั้นฉันขอเอาไม้ไปเช็คอายุดูก่อนนะ
ครับ
เอาไงดีอะ
หยุดก่อน
วางไม้แกะสลักนั้นลงเดี๋ยวนี้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เจ้าหนูอย่ายอมให้เขาหลอกเอาสิ ราคาภาพกับตุ๊กตาไม้นั่นน่ะถูกแล้วแต่รูปไม้แกะสลักมันแหกตากันชัด
นายน่ะมาจากไหนอ่ะ ฉันไม่ได้โกหกสักหน่อยนะ
ๆงั้นเหรอไอ้ไม้นั่นน่ะไม่มีค่าถึงแปดหมื่นหรอกสิ่งที่นายต้องการก็คือของที่อยู่ข้างในนั่นต่างหากเล่า
ยุย
ฮะของข้างในเหรอ
ใช่ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าหีบสมบัติที่เอาไว้สำหรับซ่อนเงินยังไงล่ะ มันมีรอยต่อที่พวกมือใหม่มองไม่ออกหรอกเป็นสมบัติที่ยังไม่เคยเปิดมาก่อนเลย
หืม
ถ้าเป็นของจริงนะเราจะมีสมบัติอยู่เพียบ นายแกล้งขอไปเช็คอายุและจะแอบเปลี่ยนเอาของข้างในใช่ไหมล่ะ
เอ้ยเอ้ยฉันท่านเหรอฉันเปล่านะ
แล้วลุงอ่ะเป็นใครกันเหรอ
อืม
เซไปเหรอ
เซไปเหรอ
ใช่แล้ว
เพราะนายแท้ๆพวกเราถึงต้องเสียเงินโดยใช่เหตุแล้วทำไมพวกเราต้องแบ่งเงินที่ขายได้ให้นายครึ่งหนึ่งด้วยเล่า
ก็มันเป็นกฎ เป็นค่าจ้างของฉันยังไงล่ะฉันมีสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่นะก็คุณเซไปเขาอุตส่าห์ช่วยพวกเราเอาไว้อะ
นายในใจอ่อนเกินไปพวกเราต้องรวบรวมเงินให้ได้มากที่สุดไม่ใช่เหรอฮะถ้าอยากจะตอบแทนบุญคุณเลี้ยงข้าวเขามื้อเดียวก็พอแล้ว
เอางั้นก็ได้
ฮะ
แต่มีข้อแม้นะพวกนายต้องบอกฉันมาอย่างหนึ่ง ว่าพวกนายน่ะดูของสามชิ้นด้วยวิธีประเมินยังไงเหรอ
ประเมินเหรอ
อะไรเหรอ
พูดจริงเหรอพวกนายไม่รู้จักวิธีประเมินของแล้วเลือกของมาได้ยังไงเดาสุ่มอย่างนั้นเหรอร้านรวงทั้งมากมายขนาดนั้นทำไมถึงเลือกสามชิ้นนี้มาได้อะฮะ
จะดีเหรอถ้าบอกเขาตรงๆอ่ะ
ก็ยังดีกว่าจ่ายตังค์
อืมอย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็เลือกมาโดยไม่รู้ว่ามีของอยู่ข้างในแล้วก็ไม่สนของอย่างอื่นเลยอย่างนั้นเหรอใช่ไหม
เอ๊ะมีอะไรอย่างอื่นเหรอฮะ
ก็อย่างเช่นพวกนาฬิการุ่นที่ฮิตฮิตกันหรือจะเป็นของหายากหรือของที่ทำจากมือยังไงล่ะ
เหรอฮะ
แล้วอยากได้เงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะนะบอกหน่อยสิฮะ
ไหนบอกว่าจะถามข้อเดียวไง
ไม่เห็นเป็นไรเลยบอกฉันหน่อยเถอะนะ
งั้นก็มาแลกกันนะนายถามคำหนึ่งเราจะถามกลับอีกคำหนึ่งด้วยอะ
ได้เลย
เราอยากประมูลของสิ่งหนึ่งในงานนี้ก็เลยต้องการเงินน่ะ
เหรอแล้วของอะไรล่ะ
คราวนี้ตาเราถามนะ ของที่อยู่ในรูปสลักมันจะขายได้เงินสักเท่าไหร่อะฮะ
ก็คืออยู่กับของข้างในแต่ห่วยสุดก็คงไม่ต่ำกว่าร้อยล้านละมั้ง
ร้อยล้าน
แล้วอยากจะประมูลอะไรกันล่ะฮะ
เกมซอฟกรีดไอแลนด์ฮะ
อ๋อไอ้เก๋แพงหูชีนั่นน่ะเหรอ
แล้วไอ้ไหพิลึกพิลึกที่ลุงได้มามันขายได้กี่ตังค์อะนะ
อ๋อไอ้ของขยะนี่เหรอให้ฟรีๆไม่มีใครเอาเลย แล้ว ทำไมถึงอยากได้เกมแพงๆนั่น มีเหตุผลอะไรเหรอ
เออ คือว่าผมอะกำลังตามหาพ่ออยู่อะฮะเกมนั่นน่ะอาจจะมีเบาะแสบางอย่าง
เบาะแสเหรอ
คราวเนี้ยตาเราบ้างแล้วนะ ทำไมลุงถึงเลือกไหใบนั้นน่ะ
ฮะ
ถ้าขายได้ตั้งร้อยล้านไม่ใช่เหรอรูปสลักนั่นน่ะ ที่มาประมูลแข่งกับพวกเราไม่ใช่ของที่น่าจะได้กำไรแต่นายกลับเลือกไหขยะขยะใบนั้น ต้องมีเหตุผลใช่ไหมะ บอกมาดิ
เออ อืม คือที่จริงน่ะไหที่ฉันเป็นคนทำขึ้นมาเองนั่นแหละ
ฮะ
พูดง่ายๆฉันไม่ได้คิดขึ้นเองหรอกนะ ก๊อปเข้ามา พูดง่ายๆก็คือของเลียนแบบ ตอนสมัยที่ยังไส้แห้งน่ะก็อาศัยพวกนี้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง พอประเมินของเป็นเงินทองก็เริ่มไหลมาเทมาจากนั้นฉันก็เลยเลิก อันนี้เป็นงานสมัยที่เริ่มทำใหม่ๆมาดูตอนนี้แล้วฝีมือมันลวกๆน่าอายตายชักเลยจะว่าไปแล้วมันก็เหมือนงานประจานตัวเองนะพอเห็นปุ๊บก็เลยต้องรีบซื้อคืนให้ได้ยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เองถ้าเกิดว่าของจริงมันจะราคาเท่าไหร่อะ
ตาฉันถามนะ
เออ
แล้วพ่อนายทำงานอะไรอะฮะ
เออเป็น hunter มืออาชีพฮะ
โอ้โหในวงการค้าของเก่ามีอยู่ตั้งหลายคน
ถ้าของเก่าจริงราคาเท่าไหร่อะ
หายของจริงก็ราวๆสี่ห้าหมื่นแล้วมั้งจะเป็น hunter อาชีพเหรอ พวกนี้ชอบตะเวนไปทั่วโลกเด็กๆจะพวกเธอจะตามหาไหวเหรอฮะ
ไม่ต้องห่วงแล้วฮะ
ฮะ
เพราะว่าผมก็เป็น hunter อาชีพเหมือนกัน
ฮะ
เอาละคราวนี้ตาคุณถามแล้ว
ฮะเออเออเออถ้างั้นเออ ขอถามว่าถามสุดท้ายนะมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า
ฮะ
ถ้ากี้ทำงานที่เมืองยอกชินนี่ยังไงก็จะเป็นต้องประเมินของเป็นนะนะถ้าเกิดมีฉันเป็นผู้ช่วยก็มีโอกาสทำเงินได้มากยิ่งขึ้น เรื่องค่าจ้างก็แล้วแต่พวกเธอว่าไงล่ะ
เอองั้นคำถามสุดท้ายของเรานะฮะ ทำไมถึงอยากจะช่วยพวกเราฮะ เป็นเพราะอะไรอะ
ก็คงเป็นเพราะว่าพวกนายน่ะตาถึงนะซิแต่นั่นได้แค่โกหกนะ บอกตามตรงฉันอดปลื้มไม่ได้ นายเห็นงานขยะขยะแบบนี้มีค่า ฉันได้ดีใจที่สุดเลย
ไม่ใช่งานขยะขยะหรอกนะฮะ การที่ออร่าแทรกเข้าไปในสิ่งของอะต้องใช้สมาธิสูงมากๆเลย และต้องฝึกฝนมายาวนานด้วยอะคุณตั้งอกตั้งใจทำงานนี้ขนาดไหนอะดูแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะฮะ คุณเซไปน่ะทำโดยไม่รู้เรื่องเน้นสักนิดนึง ถือเป็นพรสวรรค์ชั้นเยี่ยมเลย มันไม่ใช่งานขยะขยะหรอกนะฮะ
สายตาฉันไม่พลาดจริงๆซะด้วย อาชีพประเมินของน่ะทำไปนานๆก็จะเริ่มดูคนออกด้วยนะ ฉันน่ะเข้มงวดเรื่องการตีค่าของคน แค่เห็นพวกนายแล้วก็อยากจะทำงานด้วย มันก็แค่นี้ละ แล้วคำตอบของพวกนายล่ะ
รบกวนด้วยนะฮะ
เรื่องค่าจ้างอะต้องขอดูผลงานก่อนนะ อืมโอ้โห
โอ้โห ออร่า
ไม่ผิดแน่ ของจริงทั้งนั้น ที่ราคาต่ำสุดก็คงได้สักสามร้อยล้านละมั้ง
โอ้โห งั้นก็ยอดไปเลย เอาเข้าประมูลเลยดีกว่านะ
ทำงั้นไม่ได้หรอก
ฮะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ถึงจะเอาเข้าประมูลตอนนี้ก็คงต้องถูกโละไปไว้ในปีหน้านะ ก็จะเข้าประมูลในอีกสามวันไม่ทันแน่งั้นเห็นทีต้องไปเข้าตลาดดูของนะ
ตลาดดูของเหรอ
เป็นตลาดที่รวมสินค้าให้พวกนักค้าของเก่ามาดูกันแล้วก็จะประเมินราคากันเลย แต่ว่าจู่ๆจะเอาของเข้าไปขายมันคงไม่ได้ราคาดีแน่วันนี้เราที่ตลาดล่างอะไรกัน
กล่องสมบัติอย่างนั้นเหรอ
กาวที่แปะรอยต่อก็เป็นของสมัยนั้นด้วยนะ
อืมไม่มีรอยประกบซ้ำด้วยนะ
คนสนใจน่าดูเลยนะครับ
ปัญหามันก็เลยจะเริ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้
ฮะ
แบบนี้สงสัยจะได้ราคาดี
แน่ใจเลย ถึงกล่องไม้จะเป็นของจริงก็ใช่ว่าของข้างในจะเป็นของจริงอะนะ
เริ่มแล้วสินะ
ถ้าดูไม่ดีน้ำตาจะตกได้ง่ายๆกล่องไม้น่ะเป็นของเก่าแกะมานานกว่าสามร้อยปีก็จริง ต่อให้เพชรพลอยข้างในเป็นของจริงก็ใช่จะเก่าจริง
เอาเลย
ของชิ้นนี้นะยังไงเราก็ควรระวังให้ดีอาจจะเป็นของปลอม
อืมนั่นน่ะสิ
เออจริงด้วยนะ
นี่หมอนั่นมันพูดอะไรของมันเหรอเนี่ยฮะ
มันต้องการจะกดราคายังไงเล่า พูดง่ายๆก็คือแกล้งหาข้อตำหนินะ
อย่างเช่นถึงจะเป็นกล่องของจริงแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนของข้างในไปแล้วลูกเล่นนี้เขาเรียกว่าลวงถ้าเปลี่ยนเป็นของปลอมทั้งหมดเรียกว่ากลวง
อย่างนี้นี่เองเหรอ
ไปชื่นชมมันทำไมเล่าไม่เข้าไปขวางมันหน่อยเหรอ
ที่นี่ไปตลาดดูของ ไม่มีใครก็ยกย่องสินค้ากันหรอกที่เขากดราคาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเราต้องคอยจับตาดูไว้ให้ดีนะ
ถึงเนื้อไม้จะเก่าจริงๆก็เถอะ แต่ไอ้ที่เพิ่งแกะขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่าตามแกะนะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ แล้วยืนยันได้ว่าไม่ใช่งานตามแกะแน่นอนนะครับดูจากกาวตรงรอยประกบก็ยืนยันได้ว่าเป็นของเก่าแน่นอนครับ
นายเป็นใคร
เป็นคนดูของที่เจ้าของสินค้านี้เขาจ้างมานะสิจะใช้สายตารับประกันได้เลยว่านี่เป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
จริงๆเลยกาวในยุคนั้นถ้าโดนความร้อนก็จะกลับมาเหนียวอีก ใช้วิธีนั้นปิดผนึกของที่เปิดแล้วให้ดูเหมือนยังไม่ได้เปิดได้ เป็นเทคนิคเรียกว่าทาซ้อนประกบ
หมอเนี่ยมันรู้มากนักนะ
มันเป็นเทคนิคลับที่ใช้ในการตรวจสอบของเรียกว่าเทคนิคปราบเซียนถ้าหากใช้วิธีนี้มองด้วยตาก็จะเหมือนของที่ยังไม่เคยเปิดมาก่อนยังไงเล่า
เรื่องนั้นไม่จริงหรอกนะ ถึงจะใช้ลนไฟประกบก็จะมีรอยไหม้หลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างหรือไม่งั้นสีของกาวก็จะต้องเปลี่ยนไปแต่ว่า ของชิ้นนี้สีของกาวไม่เปลี่ยนสักนิดเดียวนี่แหละของแท้แน่นอนละ
แต่ว่าจะมองสีกาวว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันต้องใช้สายตา มือโปรยังดูลำบากเลยเอามาวัดไม่ได้หรอก
เอ้ย
โอ้โห
บอกแล้วไงไม่ต้องชื่นชมมันน่ะ
แล้วมีใบรับประกันหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่มีอะ
มีแต่คำรับประกันจากปากคนขายแบบนี้จะเชื่อถือได้ยังไงอะ
นั่นสิ
ทำไมไม่ไปยื่นเรื่องตรวจสอบล่ะ
ก็ขั้นตอนน่ะมันกินเวลามากเกินไปสิถ้าทำอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวก็จะเข้าประมูลปีนี้ไม่ทันก็พอดี
อ๋องั้นเหรอ
มาแบบนี้พวกเราก็ตัดสินใจลำบากนะ
อืม อืม
อืม
เอาไง
แย่ละเริ่มลังเลกันแล้ว
นี่ลุงฮะ นอกจากทาซ้อนประกบแล้วยังมีอะไรอีกเหรอฮะ
อะไรนะ
ก่อนหมอนั่นน่ะมันกดราคาสินค้าเรานะไปถามมันทำไมเล่าโถ่เอ้ย
ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะการประเมินแบบเจาะลึกมันสนุกดีนี่นะ
อืมเจ้าหนูเนี่ยมันสินค้าของนายแล้วเนี่ย
อ๋อใช่แล้วฮะว่าแต่ว่าบอกเทคนิคอื่นให้ผมรู้หน่อยสิฮะ
เออเออ เออก็มีการสับเปลี่ยนของด้วย
สับเปลี่ยนเหรอ
พูดง่ายๆก็คือการเปิดเอาของจริงออกมาแล้วก็ใส่เพชรพลอยของเก๊ไว้ข้างในเพื่อหลอกคนยังไงล่ะ เข้าใจหรือยังล่ะทีนี้ฮะ
เหรอฮะ
อืม
เอองั้น อันนี้ก็อาจจะโดนสับเปลี่ยนก็ได้นี่
เออใช่แล้วล่ะ
แล้วทาประกบซ้ำล่ะฮะ
อืมเออทาประกบซ้ำอ่ะนะ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมสนใจเจ้าหนูคนนี้นัก หมอนี่ไม่สนใจว่าจะดีหรือเลว ตอนที่เราสารภาพว่าทำของเลียนแบบนั่นก็ด้วย มันไม่ทำหน้าลำบากใจเลยสักนิดเดียว มันไม่นึกลำบากใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่ดี หรือว่าทำหน้าชื่นชมเลยสักนิดเดียว สิ่งเดียวที่มันมีอยู่ก็คือความอยากรู้อยากเห็น ผลที่ได้ก็คือการเปิดใจรับสิ่งที่ตัวเองชื่นชมโดยไม่ต้องแยกแยะดีชั่ว ก็หมายถึงเด็กคนนี้เป็นตัวอันตราย เป็นสินค้ากึ่งดีกึ่งร้ายที่ประเมินค่าไม่ได้เลย
นี่นี่นี่แล้วอย่างอื่นล่ะฮะ
นี่นี่นี่แค่นี้ยังไม่พอใจอีกเหรอ
อยากรู้อยากเห็น
แล้วตกลงเราขายได้หรือเปล่า
ก็เริ่มจะมีการประมูลแล้วล่ะ แต่ว่ามีเสียงตอบรับดีมากเลย ถ้าพรุ่งนี้พวกนั้นมาด้วยแล้วก็คิดว่าคงจะได้ราคาสูงไม่น้อย
แต่ว่าเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นเยอะเลย
นายนี่นะ
เอ้ย
เอาแต่คิดสนุกลืมเรื่องหาเงินแล้วหรือไง
<laughs> นอกจากท้าประกบซ้ำ และลนไฟประกบก็ยังมีลูกเล่นอย่างอื่นอีกนะ
จริงเหรอฮะ
อืม ไม่ว่าจะประกบได้เนียนแค่ไหน แต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่หลอกคนที่ตาถึงมานักต่อนักแล้ว รู้ไหมล่ะว่าวิธีไหน
แสดงว่าต้องให้อยู่ในสภาพที่ปิดไว้
ใช่เพราะคนที่ถูกหลอกไม่ใช่ถูกหลอกเพราะลนไฟประกบแต่ที่เขาซื้อเพราะว่าหลงเชื่อว่ามันยังไม่เคยถูกเปิดออกมา และมันก็ไม่เคยถูกลนไฟประกบอย่างที่เขาเชื่อด้วยนะ
แปลว่ามันไม่เคยถูกเปิดออกเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
อ๋อฉันรู้แล้วล่ะเป็นเพราะว่าข้างในน่ะมันปลอมแต่แรกแล้วไง
ไม่ใช่หรอก
อืม ฮะรู้แล้ว ก็เอาสมบัติออกมาจากตรงอื่นไงล่ะ
ถูกต้อง ไม่ไปยุ่งกับช่องเปิดแต่เจาะรูใหม่แทน ล้วงสมบัติออกมา เอาของปลอมใส่เข้าไปแทนแล้วก็อุดรูซะลูกเล่นนี้เขาเรียกว่าล้วงข้าง ถึงจะเป็นลูกเล่นเด็กๆ แต่ก็ทำให้นักประเมินเจ็บปวดมานักต่อนักแล้ว ยิ่งมีประสบการณ์สูงก็ยิ่งโดนหลอกได้ง่าย เพราะจะด่วนสรุปที่สีกาวไม่เปลี่ยนก็เลยคิดว่าข้างในต้องเป็นของจริงก็เลยทำให้หน้ามืดตามัวไป ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกด้วยลูกเล่นไหน พวกนักประเมินก็เลยต้องระวังตัว เลยกลายเป็นว่าของไม่มีตำหนิมันต้องมีอะไรน่าสงสัยพวกนั้นก็เลยระแวงมากไปยังไงล่ะจิตวิทยาของคนมันสนุกออกจะตายไป ถ้าหากเราดูคนออกไม่ว่าอะไรเราก็จะดูออกทุกอย่างนั่นแหละ จำไว้ให้ดีนะ
อ๋อ ว้าย วงการนี้สุดยอดจริงๆเลย เออฮะ
เออก่อนเหรอ ฉันเจอพวกแมงมุมแล้วนะ เขาส่งภาพวิดีโอมาให้ดูด้วย เป้าหมายเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวสินี่เรื่องประมูลว่าไงอะฮะ
ช่วยทีนะฮะ
ขายให้ได้ราคานะฮะ
เออ ได้เลยฉันจะจัดการให้เอง เจ้าพวกนี้น่าสนใจจริงๆ ถ้าได้ติดตามพวกนี้ เราต้องเจออะไรดีๆอย่างแน่นอนเลย
เจอแมงมุมแล้วได้คุยกับพวกแมงมุมด้วยแต่โดนพวกมันจับไว้อะ ติดตามชม Hunter Hunter ในตอนหน้านะฮะ รับรองสนุกสนานแน่นอน
この街では見えない星の方が多いんだ。でも見える星だって何かに照らされてるだけさ。でも俺は一人でだって輝いてみせるぜ。たとえ太陽がなくなっても僕が笑ってあげるよ。こんなに綺麗に派手に輝けたとしても誰かに照らされるなんて嫌だから、それなら少しでも。